สวัสดีทักทายครับมายังผู้เล่นเกม World of Airport ทุกสนามบินด้วยนะครับ รวมไปถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่สนามบินต่างๆด้วยนะครับ มีผู้เล่นสอบถามมาครับวิธีการเก็บเหรียญทองเก็บยังไง ก่อนที่จะได้เหรียญทองครับ เราต้องได้เหรียญเงินก่อนครับ ซึ่งเครื่องบินแต่ละลำครับเขาจะมีผู้ดูแลระบบสัญญา ทุกลำครับไม่ว่าจะเครื่องบินลำไหนที่มันบินครบตามจำนวนเที่ยวครับ เช็คง่ายๆครับ แตะไปที่เครื่องบินลำนั้นๆครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดตามนี้นะ แตะไปที่ตรงช่องสีน้ำเงิน จะมีกระดาษสี่เหลี่ยม ตรงนี้ครับ แตะเข้าไปครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดตามนี้นะ ถ้าเครื่องบินมันบินครบตามจำนวนเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขนาดไหนก็ตามครับ แตะไปที่ลูกศรชี้ลงครับ มันก็จะบอกการจัดการสัญญาหนึ่งเที่ยว คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้ครับ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย ตรงอัปเกรดอัปเกรดตรงนี้ครับ แตะเข้าไปดู มันก็จะโชว์รายละเอียดตามนี้ครับ คุณบินครบหนึ่งเที่ยว คุณจะได้ตามนี้อ่าค่า เอ็กซ์ พี เครื่องบินเงินตามจำนวนนี้เลย ก็ต้องตามนี้ครับ แตะรับรางวัลครับ ตามนี้ปึ๊บอันนี้บินครบหนึ่งเที่ยวแล้วนะ พอสัญญาต่อไปครับ ผู้ดูแลระบบสัญญาจะแจ้งละอ่าคุณต้องบินสัญญาต่อไป คุณต้องบินให้ครบกี่เที่ยว มันก็จะแจ้งเลยต้องบินให้ครบสองเที่ยวนะ คุณก็จะนับหนึ่งถึงสองครับ ถึงว่าถึงคุณจะได้ในเรื่องของค่า เอ็กซ์ พี เพื่อที่จะไปอัพอัปเกรดเลเวลครับ รวมไปถึงเครื่องบินเงินด้วยเอาไปเก็บไว้เพื่อที่จะแลกเครื่องบินทองนั่นเองครับ มีหลายลำครับณสนามบินนี้ที่มันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่เขาระบุครับ แตะรับรางวัลไปครับ มันก็จะโชว์ตามนี้เลยลายสกอตลายนี้ครับเพิ่งทำสัญญาครับ จากสนามบินตูเกียมั้ง ต้องแตะไล่แตะรับไอรางวัลไปทีละลำครับว่ามันเยอะสนามบินนี้ นานๆจะเข้ามาทำภารกิจสนามบินนี้ครับ แต่ล่าสุดนี้รู้สึกว่าวอชิงตันนี่ผมเข้าไม่ได้ครับ เข้าเข้าแล้วมันเด้งออก ต้องแตะรับรางวัลไปเรื่อยครับสำหรับ เครื่องบินที่มันบินครบตามจำนวนเที่ยวนั่นเอง ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องบินที่ขนส่งสินค้าครับ สามารถเช็คได้ครับทำไมมันเอ๊ะมันให้ค่า เอ็กซ์ พี ต่างกันขึ้นอยู่กับจะตามจำนวนเที่ยวครับที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมว่าเครื่องบินลำนี้ต้องบินให้ครบกี่เที่ยว คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้ เครื่องบินเงินเท่านี้ครับ ต้องแตะรับไล่ออกทีละลำครับ ก่อนที่เราจะปล่อย รวมไปถึงวิธีการเปิดหลุมจอดด้วยเช่นกันครับ โอ้โห level up ละ จะประมาณต้องไล่ครับ ค่า เอ็กซ์ พี ต้องดูค่า เอ็กซ์ พี เป็นหลักด้วย ถ้าค่า เอ็กซ์ พี นี่มันจะเอาไปอัพในเรื่องของ เลเวลครับ จะประมาณนี้เลย แต่บอกเลยนะครับว่าทุกสนามบินมันใช้เวลาในการเล่นครับ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าสะดวกเล่นเวลาไหนประมาณนั้น ต้องแตะไล่ทีละลำทีละลำไปครับ จำนวนจำนวนค่า เอ็กซ์ พี น้อย ซึ่งตามจำนวนจำนวนเที่ยวนั้นมันมันยังบินน้อยอยู่ เอาไว้เพื่อที่จะสะสมไปเรื่อยครับประมาณนั้น ส่วนลำนี้ครับ สนามบินนี้ครับจะมีอยู่สองรันเวย์ มีสองรันเวย์ครับ ซึ่งส่วนใหญ่นี่มันจะเป็นในเรื่องของตรงนี้ แต่ถ้าเป็นโซนนี้ครับ ถ้าเป็นโซนนี้มันจะเป็นในส่วนของ เครื่องบินที่บรรทุกสินขนส่งสินค้าครับมาลง แต่ถ้าเป็นโซนนี้ครับ จะเป็นในโซนของ ขนส่งผู้โดยสารจะมีบางบางหลุมด้วยบางหลุมจอดครับ จะเป็นในส่วนของ ในเรื่องของเครื่องบินที่ บรรทุกสินค้าด้วยเช่นกันครับ ในกรณีถ้าเราจะขยายหลุมจอดครับ อันนี้ขยายยังไม่หมดเลย ต้องไล่ครับว่า ต้องเซตให้ดีครับว่าล็อกนี้จะเอาเฉพาะ S ล็อกนี้จะเอาเฉพาะ M ต้องเซตให้ดีครับ บางหลุมจอดมันจะมีอยู่สี่ สี่ขนาดด้วยกัน ต้องเช็คด้วยให้ดีครับ บางแจ้งมาเหมือนกันบอกว่าทำไมมันได้น้อยจังในเรื่องของคนงานก็ต้องดูด้วยครับ อันนี้หลุมจอดครับ ถ้าเราจะเอา M มันก็จะมีเหรียญเขียวมูลค่าแจ้งตามนี้เลย บอกว่าให้เลือกอย่างน้อยขนาด ขนาดไหนขนาดหนึ่งอะ ไซส์ S ไซส์ M ก็ได้ครับ คุณจะได้ ใบสัญญาหนึ่งหนึ่งฉบับมาแล้วคนงานบอกอีกหนึ่งหนึ่งคนเพิ่มมาก็จะประมาณนั้นครับ แต่จริงๆมันมีเยอะครับ ตอนนี้ใบสัญญามันมีเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบเก้านะตอนนี้ครับ แล้วก็เครื่องบินตอนนี้ของผมสนามบินนี้นะ จะมีอยู่ เจ็ดสิบห้า ลำ จะมีอยู่ เจ็ดสิบห้า ลำด้วยกัน ต้องให้ดูนี่ จะเป็นยามเช้าไม่แน่ใจว่าภาพมันเบลอหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ต้องดูอันนี้จะเป็นในส่วนของ เครื่องบินที่ขนส่งสินค้าครับ ต้องไล่ดูทีละลำ มันเยอะ เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้ามันเยอะแบบนี้ผมจะใช้วิธีในเรื่องของให้มันถอยหลังออกจากหลุมจอด auto ครับ มันก็จะ run auto แต่มันจะเสียเหรียญเหรียญเอ่อเครื่องเครื่องบินทองนะ สองเปอร์เซ็นต์ มันจะใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาที ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่ามันก็จะแจ้งตามนี้ครับ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย เอาแบบความเร็วครับ ประมาณนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เสียเหรียญทอง เสียเสียเครื่องบินเงินก็จะประมาณ สี่สิบห้า เหรียญครับ ถอยออกจากหลุมจอดอัตโนมัติเลย มันก็จะวิ่งหาหลุมจอด เอ่อ วิ่งหารันเวย์ครับ ซึ่งสนามบินนี้จะมีอยู่สองอยู่สองรันเวย์ ถอยไปแล้วครับ จะประมาณนี้เลยหน้าตามัน Overview ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ละสนามบินมันก็จะต่างกันด้วย ถ้าเป็น ถ้าเป็นอีกโซนหนึ่งครับ จะให้ดูแบบชัดเจนเลยประมาณนั้น ใจเย็นในการเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นที่ ยังยังอยู่สนามบินต้นๆอยู่ประมาณนั้นด้วยนะครับ มันหน้าตามก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ทุกคลิปที่ได้นำเสนอ ไม่แน่ใจว่าอธิบายผมอธิบายชัดเจนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บันทึกไปแล้วเกรงว่าระบบโปรแกรมมันจะเด้งออกแบบมันจะมันไม่บันทึกให้สิ่งที่ดาวเอ่อบันทึกมาประมาณนั้น เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ไปไหนแล้ว มาแล้วครับ อยู่โซนโน้น ต้องซูมไม่เห็นแบบชัดเจนก่อน ต้องหาอีกมุมหนึ่ง จะประมาณนี้เลย ส่วนตะกร้าสีส้มครับ ถ้าเรามีเหรียญทองเออเหรียญเงิน เราก็เอาเหรียญเหรียญเงินครับมาแลกกับเหรียญทองตามมูลค่าที่มันแจ้งได้เลยครับ จะประมาณนี้ก็เราก็สามารถแลกได้ครับ เสียเหรียญเงินตามที่มันแจ้งเลย หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงครับ กลับมาแลกเครื่องบินทองได้ใหม่ แต่ถ้าเป็นหนึ่งเหรียญครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สามารถนำมาแลกได้ใหม่ด้วยเช่นกัน หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ ที่สำคัญนี่ก็ให้ผู้เล่นครับ แต่ละสนามบินเนาะ ขอให้เพลิดเพลินในการเล่นเกมด้วยเช่นกัน ไม่ต้องเครียดครับ ถ้าเล่นแล้วเครียดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีความสุข ไม่มีความเพลิดเพลินในการเล่นเกมนี้นะ ขอบคุณพันธมิตรทุกสนามบินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทยอยเคลียร์ให้ครับ level up เป็น สี่สิบสอง แล้วได้ได้ใบสัญญาเพิ่มครับมาอีก สี่ ฉบับ ในกรณีที่เห็นตรงรางวัลพรีเมียมครับ มันจะใช้ในสนามบินนี้มันจะใช้ แปดสิบ แปดสิบ ทองครับ สามารถปลดล็อกได้ เราก็จะได้รางวัลทั้งข้างบนข้างล่างเลย ประมาณนั้น แต่ถ้าถ้าเราเข้าใจในการเล่นมันก็จะง่ายครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็จะเจอเจอปัญหานี้เหมือนกันนะเวลาเล่น เวลาเล่นแล้วก็จะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เล่นแล้วยังไงตอนเล่นใหม่ๆรู้สึกว่าจะหงุดหงิดใช่ไหมประมาณนั้น เล่นยังไงวะอะไรยังไง ซึ่งเวอร์ชั่นเก่าครับ มันจะไม่มีใบสัญญาครับ ถ้าคุณมีเหรียญเขียวพอที่จะซื้อเครื่องบินได้คุณคุณก็ซื้อไปประมาณนั้นครับ อยากจะให้ดูโอเวอร์วิวแต่ละมุมมองครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไปอีกโซนหนึ่งครับ ไล่แถวไปแล้ว ตัวนี้ก็เครื่องรอครับ รอที่จะทำการ take off แต่รันเวย์ฝั่งนี้มันจะยาวหน่อยครับ รันเวย์ฝั่งนี้มันจะยาวหน่อย รันเวย์ฝั่งนี้จะยาว เพราะมันต้องวิ่งไกลไง แต่ลำนี้ครับต้องดูก่อนเพราะว่ามันมันเยอะ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันเยอะเกิน ต้องใช้คำสั่งให้มันขึ้นแบบอัตโนมัติครับเอาความเร็วสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องบินมันก็จะขึ้นอัตโนมัติครับประมาณนั้น หอควบคุมของสนามบินเลฟซิกครับตอนนี้ มันก็จะขึ้นอัตโนมัติเลย ก็ต้องเอาลำที่ว่างครับ จะมีเครื่องบินที่ รอลงอยู่เหมือนกันครับ เอาลงหลุมในดี <laughs> ประมาณนั้น มันมีสองรันเวย์ครับขึ้นก็รันเวย์ใครรันเวย์มันประมาณนั้น ขอบคุณด้วยนะครับกับการติดตามรับชมสำหรับพันธมิตรทุกสนามบินเลย ขอบคุณด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งครับ ไปแล้วครับ มันจะวิ่ง ข้ามมอเตอร์เวย์หรือเปล่าไม่แน่ใจสนามบินนี้ มาแล้วมาแล้ว ให้ดูแบบภาพนิ่งภาพนิ่งกันแล้วกันเนาะแต่ละลำ <laughs> เป็นวิวที่สวยเหมือนกันนะครับสนามบินนี้ เป็นวิวที่สวย ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนอีกฝั่งนี้ครับ สนามบินที่มันขนส่งสินค้ามันก็จะขึ้นอีกรันเวย์หนึ่งลงก็จะลง รันเวย์นี้ครับเพราะว่า มันมีอยู่สองฝั่งส่วนฝั่งนี้ครับมันจะเน้นในเรื่องของเครื่องบินที่ขนส่งสินค้า อีกโซนหนึ่งมันก็จะเน้นในเรื่องของ ของ ขนส่งขนส่งผู้โดยสารประมาณนั้นขอบคุณด้วยครับขอให้ผู้เล่นทุกสนามบินครับมีความเพลิดเพลินมีความสุขในการเล่นเกมนี้ด้วยนะ